อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Optimum D420 นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ 380 นะครับนี่ครับ แล้วก็ จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีสวิตช์ off แล้วก็ on นะครับ ให้เราบิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการเปิดเครื่องตอนแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้รอบเครื่องให้เราบิดไปที่เลข2ก่อนนะครับ เพราะว่าเลข2จะเป็นรอบที่ต่ำกว่านะครับ ตามตารางนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะทำการเช็คหัวจับนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเช็คหัวจับนะครับ ว่าเฟืองของ spindle นั้นลงร่องกันพอดีนะครับ วิธีการเช็ครอบ หัวจับนะครับ ก็คือให้เราใช้มือหมุนหัวจับนะครับ ในกรณีเราต้องกด e stop นะครับ ตรงนี้ ครับ แล้วก็เปิดฝากาดนะครับ ถ้ามันรู้สึกว่าหนักๆนะครับ ก็น่าจะเข้าร่องนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียง เฟืองที่มันไม่ขบกันนะครับ เสียงเฟืองมันจะแก๊กๆข้างในนะครับ ตอนหมุนหัวจับนะครับ เฟืองต้องขบกันแล้วจนไม่มีเสียงข้างในนะครับ แล้วก็หัวจับก็คือหมุนจะหนักมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ปลด e stop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม test นะครับ ว่ารอบ test รอบเครื่องตามที่เราต้องการนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ความเร็วรอบที่510นะครับ อ๋อขออภัยครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่255นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบิดสวิตช์ไปที่เลข1ก็จะเป็นรอบ550นะครับ เดี๋ยวช่างลองบิดดูครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ510นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องตัวนี้ก็จะมี option มานะครับ ก็คือจะเป็นนี่ครับ หัวฉีดน้ำนะครับ หล่อเย็นนะครับ สำหรับหล่อเย็นมีดนะครับ และส่วนอันนี้ก็จะเป็นโคมไฟส่องสว่างนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาดูที่ปั๊มน้ำนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นถังนะครับสำหรับ น้ำลงเราจะเป็นถาดนะครับ ให้น้ำลงทางนี้นะครับ ส่วนเหล็กช่องนี้นะครับ ก็คือจะเอาไว้สำหรับ ช่องนี้กั้นคราบไขมันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกั้นตะกอนนะครับ ไม่ให้มันลอยขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปกตินะครับของเขาก็จะมี กั้นตะกอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเศษกลึงนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเบรกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี option ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ feed นะครับ feed ปอก feed ปัดหน้านะครับ อันนี้จะเป็นการทำเกลียว ส่วนนี้ก็จะเป็นการกลับทิศทาง feed นะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องยุ่งกับตัวนี้เลยนะครับ ส่วน HL อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ปรับนะครับ ปรับ feed ปรับเกลียวนะครับ ก็คือจะไม่ใช่รอบสูงกับรอบต่ำนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขนี้นะครับ ก็คือไว้สำหรับ feed กับเกลียวนะครับ อันนี้จะเป็นคันโยกแบบเกียร์รถนะครับ นี่นะครับ ก็คือก่อนใช้งานทุกครั้งก็คือควรจะเช็คก่อนนะครับ ว่ามันลงล็อกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ทาง stopper นะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้จะใช้เฉพาะ ตอนใช้ manual นะครับ ถ้าเกิดว่า auto feed มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะชนนะครับ ก็คือทางที่ดีให้ใช้กับ manual จะดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดของเขาก็จะมี limit switch ด้วยนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นการ์ดของเขานะครับ เป็น safety นะครับ ส่วน limit switch ของการ์ดนั้นก็จะไม่มีครับ จะมีแค่จุด spindle นะครับ แล้วก็จุดฝาเครื่องนี่นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ นี้ก็จะมีนะครับ ก็จะเป็น linear นะครับ ก็จะมีคือ3แกนเลยนะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นแกน top slide นะครับ อันนี้จะเป็นแกน X นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแกน Z นะครับ linear เขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนแกน Z นะครับ แกนปลอกก็คือจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ linear ของเขานะครับ แล้วก็ยันศูนย์ท้ายนะครับ ก็จะเป็น MT4 นะครับ หัวจับ3จับนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมี หัวจับ4จับด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวจับนะครับ4จับนะครับ4ฟันจับอิสระนะครับ ส่วนที่เครื่องก็จะเป็น3ฟันจับร่วมนะครับ อันนี้จะเป็น face plate นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ประคอง2ขานะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นประคอง3ขานะครับ ก็คือจะเป็น follow rest กับ study rest นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ option ของเขานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันนะครับสำหรับหล่อลื่นรางนะครับ วิธีใช้ก็คือดึงมาครับ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ แค่นี้เองครับ มันก็ ในช่วงที่ดึงมาเนี่ย มันจะฝืดช่วงที่เข้าไปมันจะเข้าไปช้าๆครับ สังเกตนะครับ เพราะว่าช่วงที่เข้าไปอ่ะ มันจะคือการฉีดน้ำมันนะครับ ไปหล่อลื่นราง แล้วก็เติมน้ำมันหล่อลื่นก็คือเติมตรงนี้นะครับ ใช้มือหมุนนะครับ อย่าพยายามใช้ครีมหรืออะไรขันนะครับ เพราะว่าเฟืองมันเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ อาจจะแตกได้ง่ายนะครับ ก็คือใส่น้ำมันไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมี ตาแมวบอกอยู่นะครับน้ำมันนะครับ ก็คือเติมประมาณนี้ครับเกินครึ่งมานิดหน่อยนะครับก็คือให้ท่วมจุดสีแดงแค่นั้นก็พอครับเพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่าเยอะไปบางทีมันก็ไม่ดีนะครับอาจจะ มีอาการ หนืดเครื่องด้วยนะครับกินกำลังของเครื่องครับ ก็คือพยายามอย่าให้เติมเยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขานะครับ ก็คือจะแสดง ระยะการเคลื่อนที่นะครับของครับสำหรับวิธีการเซตนะครับ เซตของจอนี้นะครับวิธีการใช้นะครับก็คือให้เรากดเลือกแกนนะครับ สมมุติแกน Z นะครับให้เรากด0นะครับ นี่นะครับแล้วกด Enter นะครับ แค่นี้นะครับก็คือมันจะเซต0ให้แล้วนะครับนี่ครับ0 Enter นะครับแล้วก็แกน x 0 Enter นะครับหรือว่าเราจะ ใส่ diameter ก็ได้นะครับอย่างแกน x เราจะใส่ diameter สัก25นี่ครับแล้วก็ Enter นะครับ ก็คือ diameter ของมันก็คือจะเป็น25แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น stopper นะครับใช้ตรงนี้นะครับใช้ก็คือให้มาแตะนี่ครับอันนี้ก็จะมีสเกลสำหรับตั้งนะครับระยะความละเอียดนะครับ ก็คือช่องละ25ไมครอนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะตั้งระยะความยาวได้นะครับ ให้เราหมุนนะครับได้นะครับนี่ครับเขาจะพิมพ์ลายมาให้นะครับ เพื่อให้จับได้ง่ายขึ้นจะไม่ลื่นมือนะครับ แล้วก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ พยายามหมุนแล้วก็ให้ลงล็อกด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น หน้าจอตั้งระยะครับหน้าปัดนาฬิกาตั้งระยะครับ ก็ถ้าเราอยากได้ระยะเท่าไหร่นะครับให้เรามาเทียบตารางเฟืองด้านหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็คือใส่เฟืองให้ตรงกันนะครับ เฟืองจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับสังเกตว่าจะมีเฟืองทองเหลืองอยู่นะครับ สำหรับวิธีการปรับนะครับในการทำเกลียวนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างนะครับในระยะพิษที่ 1.5 นะครับ ก็คือจะใช้นี่นะครับ L C S 6 Y นะครับ ส่วนตัว L นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวบนนะครับให้ปรับมาที่ตัว L นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว C นะครับ นี่ครับ ก็คือพยายามหมุนหัวจับช่วยด้วยนะครับ ในตอนที่เราหมุนตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ LC แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว S นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ปรับไปให้มันอยู่ใน ร่องของ S นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าลงแล้วมันจะมีลูกปืนครับ บังคับอยู่เราจะรู้สึกว่ามันลงร่องแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็จะเป็นนะครับเลข6นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ตำแหน่งเลข5นะครับ ให้เราไปปรับไปที่เลข6นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ายังไงก็ให้หมุนหัวจับแล้วก็โยกช่วยด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว Y นะครับ ตัว Y นี่นะครับ ให้หมุนหัวจับช่วยทุกครั้งนะครับ ในกรณีที่ไม่เข้า หรือถ้าเกิดว่าจะให้ชัวร์ก็คือหมุนหัวจับทุกครั้งที่ปรับนะครับ ในการหมุนหัวจับที่ปรับก็คือเราจะไม่เปิดเครื่องนะครับ เราจะต้องปิดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเฟืองอาจจะเสียหายได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการ ทำระยะพิษที่ 1.5 นะครับ
จะกลึงเกลียวเลยใช่ไหมเนี่ย
วิธีการเช็คนะครับว่าเรา ตั้งในการตั้งระยะพิษนะครับ ว่าเรา ลงล็อกกันหรือเปล่านะครับ ที่เราปรับไปนะครับ ให้เราหมุนหัวจับนะครับ แล้วก็มาเช็คที่ตรงนี้ครับ จะสังเกตว่ามันจะหมุนนะครับ ตรงเฟืองตรงนี้ครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะหมุนด้วยนะครับ เมื่อเข้าแล้วนะครับ ให้เราทำการ recheck อีกทีนะครับ โดยกดปุ่ม test นะครับ ปรับไปที่รอบต่ำนะครับ รอบก็จะประมาณนี้ครับ ในที่นี้ก็คือใช้รอบ 255 นะครับ แล้วก็ดูนะครับ จะสังเกตว่าเฟืองตรงนี้ครับ มันจะหมุนนะครับ นี่ครับ ตรงเพลาเกลียวตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะหมุนนะครับ ก็คือเพลาที่สำหรับกลึงเกลียวนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ช่างกดปุ่ม test นะครับ นี่นะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลาเกลียว อันนี้เพลา feed นะครับ ส่วนนี้เพลาสำหรับเปิด spindle นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปอกให้ดูนะครับ ก่อนกลึงเกลียวนะครับ ถ้าเกิดว่ากาดตัวนี้นะครับ มันชนนะครับ ให้เราเปิดมาได้นะครับ หรือถ้า ลูกค้าไม่สะดวกยังไง ก็คือสามารถถอดออกได้นะครับ แต่ว่ากาดจะเป็นการ safety นะครับ ก็คือจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ช่างลองปอกกลึงเลยนะครับ อันนี้จะใช้รอบที่510นะครับ เดี๋ยวช่างก็จะใช้ auto feed นะครับ ในการปอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่เป็นสีดำๆอยู่เมื่อกี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะให้ผิวเรียบก็คือ มีดจะต้องคมกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่เป็นเส้นๆนี่ก็คือมีดไม่คมด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ กลึงเกลียวนะครับอันในที่นี้ก็คือจะใช้รอบ 165 นะครับ เดี๋ยวช่างทำการกลึงได้เลยครับ ครับเดี๋ยวอันนี้ก็คือ เราจะไม่กลึงไปลึกนะครับ ก็คือเราจะแค่เทสนะครับ ว่าระยะพิษมันตรงนะครับ ระยะพิษมันได้นะครับ เดี๋ยวใช้หวีวัดเกลียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่หวีวัดเกลียวนะครับ ระยะพิษของเขาคือ 1.5 นะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับระยะพิษที่ 1.5 นะครับ ที่หวีวัดเกลียวนะครับ สังเกตระยะพิษนะครับว่า 1.5 นะของหวีวัดเกลียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกลียวก็คือจะตรงนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็คือระยะพิษจะตรงครับ เราได้ทำการรีเช็คไว้แล้วนะครับ สำหรับการกลึงเกลียวก็คือจะประมาณนี้นะครับ ขอเพิ่มเติมก็คือในกรณีที่มีดนะครับ เข้ามาไม่ถึงตรงระยะที่เราจะกลึงก็คือ ถ้าเกิดว่ามันใกล้ฟันจับมากเกินไปนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะชนตรงนี้ก่อนนะครับ stopper มันจะชนกันก่อน ให้เราทำการหมุนแกน top slide นะครับ ก็คือให้มันล้ำมาข้างหน้านะครับ นิดนึงนะครับ ก็คือให้ทำการเช็คง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ มันจะ สุดก่อนนะครับ ก็คือระยะกลึงจะสุดก่อนที่มันจะชนกันนะครับนี่ครับ ก็คือให้ระยะมีระยะห่างด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ห่างจนไม่ให้มันออกมาจุดเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเยอะเกินไปก็จะมีผลเสียเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าออกมาเยอะเกินไปเนี่ย ผลเสียมันก็คือมันจะความแข็งแรงครับ มันจะคอนนะครับ เพราะว่าจุดรับแรงของป้อมมีดนะครับ มันอยู่ที่ชุดด้านหน้านี่ครับ ประมาณแนวนี้ครับ ก็คือถ้าเราขยับมาตรงนี้ครับ จุดรับแรงมันจะ ออกห่างจากตัวนี้นะครับ จะสังเกตนะครับนี่ครับ ก็คือพยายามอย่าให้มันออกเยอะเยอะจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะมีหมุนองศาได้นะครับสำหรับ ป้อมนะครับ จะมีน็อต2ตัวนะครับ ก็คือฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็จะมีสเกลองศาบอกอยู่นะครับ น็อตที่แท่นสไลด์ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ล็อกนะครับกับแท่นสไลด์นะครับ ในกรณีที่เราจะใช้แค่แกนปาดหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือเราจะล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ แกน Z นะครับ เคลื่อนที่นะครับ ก็คือจะใช้ได้แค่แกน X นะครับ แล้วก็แกน top slide ด้านบนนี้นะครับ จะใช้ได้แค่2แกนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราล็อกตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็คืออย่าล็อกมันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกแล้วเราลืม ก็คือเฟืองก็อาจจะแตกได้นะครับ ส่วนจอริเนียนะครับนี่นะครับ ก็คือพยายามอย่าให้โดนน้ำหรือโดนน้ำมันนะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ก็จะมีสายไฟของเขาอยู่นะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีปลั๊ก power ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นปลั๊กนะครับสำหรับแกนต่างๆนะครับ ก็จะได้ทำการเขียนไว้แล้วนะครับ เสียบให้ตรงแกนด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะขึ้นผิดตำแหน่งนะครับ ส่วนจุดเติมน้ำมัน ของหัว spindle นะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ จุดถ่ายก็อยู่ด้านในครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในขั้นตอนต่อไปครับ การถอดนะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับ นี่ครับ2ตัวนี้ อันนี้เราก็ได้ทำการถอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมี เฟืองนะครับ พยายาม ดูเบอร์ให้ตรงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลึงเกลียวนิ้ว ที่ระยะพิษมัน เกินจากมาตรฐานนะครับ ก็คือพยายามอย่าเปลี่ยนเฟืองนะครับ เพราะว่าเฟืองมาตรฐานของมันก็คือตัวนี้นะครับ เฟืองเบอร์นี้นะครับ ข้างบนจะเป็น33ตัวกลางตัวนอกจะเป็น35ส่วนตัวล่างสุดก็จะเป็นเบอร์40 54นะครับ นี่ครับ ส่วน ตัวในนี้นะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับเฟือง48นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือให้ดูอีกทีนึงก็คือตรงนี้นะครับ เฟืองมาตรฐานของมันนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายพานของเขานะครับ ก็คือพยายามเช็คความตึงนะครับของสายพานนะครับ อย่าให้หย่อนหรือตึงจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็รูผ่านค่อนข้างใหญ่นะครับ ขนาดของรูผ่านนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำการเช็คเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณ50นะครับโดยประมาณนะครับ รูผ่านของเขาคือ50 มิลนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น สวิตช์ limit switch นะครับ การความปลอดภัยนะครับ จะเป็น safety ของเขานะครับ ก็คือตอนใส่นะครับ เราจะต้องใส่ให้ตรงเขี้ยวกับฝากาดนะครับ ฝากาดก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ นี่ครับ เขี้ยวตัวนี้นะครับ เขี้ยวตัวนี้นะครับ เนี่ยจะต้องเข้าไปในรูนี้นะครับ รูของช่องนี้นะครับ เนี่ยครับ พอถ้าเกิดว่าไม่ตรงนะครับมันก็คือจะทำงานไม่ได้นะครับ เครื่องก็จะไม่เปิดให้นะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของสายไฟตรงนี้นะครับ มันจะออกมาโดนสายพานนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำการ รัด cable tie ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะไม่โดนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันของ ชุดหัว spindle นะครับกับชุดปรับเกียร์นะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกไป เมื่อตอนต้นนี้นะครับ ก็คือจุดนี้คือจุดเติมนะครับ ส่วนจุดนี้คือจุดถ่ายออกนะครับ ของสำหรับชุดหัว spindle ส่วนสำหรับชุดเฟือง ทำเกลียวนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นจุดเติมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายออกนะครับ แนะนำว่าให้ใส่เทปพันเกลียวไปด้วยทุกครั้งนะครับ ในตอนที่เรา ถ่ายน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ ใช้เบอร์ 40 ถึงเบอร์ 90 ก็ได้นะครับ สำหรับการปรับฟิตนะครับ ปรับฟิตก็เขาก็จะมี ริมอยู่นะครับ ก็คือให้เราใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนที่ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนปอกนะครับ ส่วนแกนปัดหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับที่ใช้ไขควงแบนนะครับ ส่วนแกน top slide นะครับ ก็จะไขควงแบนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวล่างนี่นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ก็ขันแค่พอตึงมือนะครับ พอแค่มันลื่นนะครับ อย่าให้มันฝืดจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสึกหรอได้เร็วขึ้น หรือว่า มันจะมีผลเสียอันอื่นตามมานะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ก็อย่าใช้ น้ำมัน อเนกประสงค์ก็คือพวกโซแนกพวก WD พวกนี้นะครับ น้ำมันขจัดคราบต่างๆนะครับ ไม่ควรใช้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ลมเป่าหรือแปรงปัดเศษนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันชโลมนะครับ เพราะน้ำมันพวกนั้นจะไปทำให้รางสึกไวลูกปืนแตก นะครับ เพราะว่ามันจะล้างคราบน้ำมันคราบจาระบีออกนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จให้ชโลมน้ำมันทิ้งไว้นะครับ ครับสำหรับวิธีการใส่ฝานะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ช่างทำการทดลองนะครับ นี่ครับใส่ให้ตรงเขี้ยวของมันนะครับ แล้วก็ดูรูน็อตให้ตรงนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เขาจะสนิทอย่างนี้เลยครับแล้วก็ใช้ น็อตนะครับขันเข้าไปนะครับ อันนี้น็อตของเขาก็คือจะมีพิมพ์ลายมาให้นะครับใช้มือหมุนนะครับ อย่าใช้ครีมหรือใช้อะไรนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ฝากัดบี้ได้นะครับ เพราะว่า ใช้มือหมุนล็อกก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ การทดสอบเบรกนะครับ เดี๋ยวช่างทำให้ดูนะครับอันนี้เราจะบิดไปที่รอบประมาณ900นะครับ เดี๋ยวช่างทำการเปิดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวช่างลองเหยียบเบรกดูนะครับ นี่นะครับ เบรกของเขาก็คือจะชะลอนะครับชะลอการหยุดของหัว spindle นะครับเบรก ก็คือจะไม่ใช่ทำให้หัวจับหยุดกับที่เลยนะครับ อย่ากระแทกแรงๆนะครับ เบรกออกแบบมาเพื่อให้ชะลอ การหมุนของ spindle นะครับให้หยุดเร็วขึ้นไม่ใช่ให้หัว spindle นั้นหยุดเลยนะครับ สำหรับการนำเศษกลึงที่เรากลึงแล้วนะครับและในรางข้างล่างนี้ครับมันเยอะนะครับ สำหรับการนำเศษออกนะครับ ก็คือเราต้องมาด้านที่ด้านหลังเครื่องนะครับ ให้เราทำการยกฝาตัวนี้นะครับ เนี่ยครับฝาตัวนี้นะครับจะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ยครับ ให้เราทำการยกออกนะครับ แล้วเราก็นำเศษออกได้นะครับ เมื่อเรานำเศษออกแล้วนะครับให้เราทำการปิดไปเลยนะครับ วิธีปิดนะครับก็นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการปิดนะครับ